ครับ คลิปนี้มาเบิ่งการแก้ไขการซ่อมเบรกเกอร์เบื้องต้นของด้วยตนเองครับนี่ บ่ต้องไปหาช่างยากครับนี่ นี่ครับ เบรกเกอร์ใหญ่นะครับ ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์ของโรงสีครับนี่ 1000 โวลต์นี่ครับนี่ เบรกเกอร์ตัวนี้ราคาแพงครับ คันสิเอาไปเปลี่ยนก็สิเสียดายครับนี่ ลางคนบ่รู้ปัญหาว่ามันเป็นย้อนหยังครับนี่ ก็เปลี่ยนไปเลยครับนี่ ปัญหานิดนิดเดียวครับนี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้หน่อยเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับนี่ เบรกเกอร์ตัวนี้นี่มันสับอ่อนมันบ่ติดครับนี่ บ่ทำงานเลยครับนี่ เดี๋ยวผมสิรื้อลงมาเบิ่งว่ามันเป็นอิหยังครับนี่ นี่ครับ หลังจากรื้อมาแล้วครับนี่ ตัวใหญ่ครับนี่เป็น 1000 โวลต์ครับนี่ 63 แอมป์ครับนี่ เบรกเกอร์ตัวนี้ครับนี่ ราคา 700-800 เด้อครับนี่ อย่าไปถิ่มนะครับเด้อ ส่วนมากคนที่เปลี่ยนใหม่เลยครับ บ่รู้จักสาเหตุครับนี่ ช่างมาลางคนก็มักง่ายครับ ให้เจ้าของโรงสีเปลี่ยนไปเลยครับนี่ บ่จำเป็นต้องเปลี่ยนเด้อครับนี่ คันมันบ่เสียอีหลีครับนี่ ส่วนมากมัน ปัญหามันเกิดคือมดเข้าครับนี่ มดเข้าไปอยู่ในหั้นครับนี่ แค่ทำความสะอาดออกครับ มดมันใช้มาหลายปีบ่เคยทำความสะอาดเฮ็ดหยังเทื่อครับ มดเข้าไปอยู่เต็มเลยครับนี่ หน้าคอนแทคนี่มีแต่มดตายเต็มเลยครับนี่ เวลาเราขึ้นเบรกเกอร์มันขึ้นหน้าคอนแทคบ่สัมผัสกันครับนี่ เราต้องมาแคะมาขูดมดออกครับนี่ คันสิเปลี่ยนใหม่ก็แพงครับ คันเราเฮ็ดทำความสะอาดมันก็บ่กี่บาทครับ บ่ได้เสียเงินพอบาทครับนี่ ในการแก้ไขครับ เฮ็ดง่ายๆหนึ่งครับนี่ บ่จำเป็นต้องเสียเงินครับนี่ มดหลายอีหลีครับนี่ มันหลายปีเนาะ 4-5 ปีแล้ว บ่ทันได้เฮ็ดหยังจัก บ่ไปแตะต้องมันจักเทื่อครับ โรงสีโรงนี้ครับนี่ ตั้งแต่ซื้อเบรกเกอร์มาครับนี่ นี่ล่ะปัญหามันอยู่นิดเดียวครับนี่ มันขึ้นอยู่กับช่างซ่อมพร้อมครับนี่ ช่างซ่อมลางคนก็บ่ม้างเลยครับ ให้บอกเจ้าของซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยครับนี่ ทั้งๆที่บ่เสียเด้ครับนี่ เพราะว่ามันเพียงแค่มดเข้าไปอาศัยครับนี่ สับไปสับมามันก็เกิดการสปากันภายในครับนี่ มดก็ตายใส่หั้นก็สะสมมาเรื่อยๆครับ มันใส่ไปใส่มา ขึ้นอ่อนนั้นบ่ติดครับ เพราะว่าบ่ติดก็เพราะว่ามันรองมดครับ มดที่ตายแล้วนะครับ อยู่หน้าคอนแทคมันครับนี่ หน้าคอนแทคมันบ่สัมผัสกัน มันก็เลยบ่ติดครับนี่ ปัญหาแก้ไขง่ายๆครับนี่ อย่ามองข้ามครับ ปัญหาเล็กๆน้อยๆนี่ เสียเงินบ่รู้ตัวครับ ในการแก้ไขครับนี่ นี่เราก็แค่ทำความสะอาดออกครับนี่ ไล่พวกฝุ่นพวกหยังพวกมดตายในนี่ก็เป่าออกให้เบิดครับนี่ มันก็สิกลับมาใช้ได้คือเก่าครับนี่ หลังจากเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ประกอบคืนครับ ประกอบอะไหล่ใส่คืนตามเดิมเหมือนเดิมครับ อะไหล่บ่หลายหรอกครับนี่ เพราะเราสิหลงสิลืมหรอกครับนี่ อะไหล่มันเพียงนิดเดียวนะครับนี่ ประกอบกลับคืนตามเดิมครับนี่ น็อตก็บ่กี่ตัวครับ น็อตมีแค่สองตัวครับนี่ อันนี้เช็คเบิ่งนะครับว่ามันทำงานบ่ครับ เมื่อก่อนเมื่อกี้แต่ที่รื้อออกมาบ่ได้ มันบ่ทำงานเลยครับนี่ มิเตอร์เช็คเบิ่งครับนี่ ตั้งย่านวัดโอห์มครับนี่ โอห์มใช้เสียงครับนี่ วัดดังครับนี่ เป็นว่าใช้ได้ครับ เมื่อก่อนบ่ดังครับ ดังข้างเดียวครับ ข้างหนึ่งบ่ดังครับนี่ เริ่มประกอบขันน็อตได้เลยครับบาดนี้ ครับ เตรียมนำไปประกอบคืนที่เดิมครับนี่ ครับ ประกอบติดตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วครับนี่ เตรียมที่นั่นนะครับนี่ นี่ครับ จุดแดงๆ อยู่ในเบรกเกอร์ อย่าลืมเทสเด้อ อย่าลืมนะครับ กี่ไร่ 2 เดือน 3 เดือน กดเทื่อหนึ่งครับ จุดเทสมันครับนี่ ทดสอบของมันครับนี่ เพื่อเกิดไฟช็อตไฟหยังให้มันทำงานครับนี่ มันว่าปล่อยไว้ตลอดเด้ครับนี่ ต้องเทสไปนำครับ กี่ไร่ก็ 3 เดือนเทสเทื่อหนึ่งครับ กดเข้าไป สิ ในขณะที่มันทำงานมันก็สิเด้งขึ้นเองครับ นี่เตรียมตัวเปิดเลยครับนี่ หลังจากเฮ็ดมาแล้วครับนี่ ติดแล้วครับบาดนี้ทำงานครับผม แก้ไขง่ายๆครับด้วยตนเองครับนี่ บ่ต้องแล่นหาช่างยากครับ เบิ่งคลิปนี้เป็น เบิ่งคลิปนี้จบทำเป็นเลยครับนี่วิธีแก้ไขครับนี่ ง่ายๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนำเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับผม ขอบคุณครับ